โอเคก่อนอื่นเลยนะครับ ขอเริ่มต้นที่ภาพโดยรวมตลาดกันสักหน่อยนะครับ ก็ Bitcoin ยังยืนได้อยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ในตอนนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราดู altcoin ต่างๆ ก็เขียวกันเต็มที่นะฮะ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ขึ้นมา สิบหกเปอร์เซ็นต์ S ขึ้นมา สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าขึ้นมาแรงนะโดสขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นวันที่ค่อนข้างเขียวใช้ได้นั่นแหละ แล้วก็ถ้าเราดูนะครับ ตอนนี้นะครับ เม็ดเงินหลั่งไหลเข้ามายัง Bitcoin เนี่ยในช่วง แปด วันที่ผ่านมาเนี่ยเข้าไปกว่าแสนล้านบาทนะเพื่อนๆ สี่พัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ใช้ได้เหมือนกัน ในมุมมองของรายใหญ่นะครับ ถ้าเราดู โอ้โห เขียวแทบทุกวันเพื่อนๆ หรือว่าพูดง่ายๆหรือว่าเม็ดเงินจากรายใหญ่เข้ามาซื้อ Bitcoin ในตอนนี้แล้วเราก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าเม็ดเงินซื้อเยอะเมื่อไหร่ ราคา Bitcoin ก็มักจะไป เสมอๆอยู่แล้วนะครับนะ เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันว่าเงินที่เข้ามาซื้อเนี่ยจะซื้อไปเรื่อยๆ แข็งแกร่งแบบนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าซื้อไปเรื่อยๆผมก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวที่ส่งผลให้ราคา Bitcoin ขึ้นไปได้เรื่อยๆเหมือนกัน แล้วก็ถ้าเราดูนะครับ โดยรวมแล้วเม็ดเงินที่เข้ามาผ่าน อี ที เอฟ ตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยนะฮะ ตอนนี้ปาเข้าไป สามสิบแปดพัน ล้านแล้วนะครับนะ หรือว่า สามหมื่นแปดพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐตีเป็นเงินบาทก็เป็นล้านล้านบาทแล้วนะ ในณขณะนี้เป็นสิ่งที่ตอกย้ำว่านักลงทุน traditional finance ก็ยังสนใจหรือว่ายังชื่นชอบ Bitcoin อยู่ในณขณะนี้ฮะ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ในด้านของ recession กันบ้างนะครับ หลายคนก็เห็นเรื่องกรณี recession ที่จะเกิดไม่เกิดเนี่ยมากันทั้งปีนั่นแหละนะครับนะ หรือว่าแทบจะทุกเดือนจะมีกรณีว่า trade war เกิด recession หรือเปล่านะครับ เอส แอนด์ พี ร่วง หุ้นสหรัฐร่วง เตรียมจะเกิด recession หรือเปล่า ซึ่งพวกนำตรงไม่มีใครรู้นะครับ แต่สิ่งนี้ทำให้ตลาดกลัวกันได้นะครับ แต่ สิ่งที่สำคัญก็คือมันเป็น tailwind นะครับ หรือว่ามันเป็นแรงหนุนสำหรับ Bitcoin เหมือนกันนะครับ เพราะว่านักลงทุนต่างๆเนี่ยก็มองว่าเวลาที่เกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยเนี่ย มักจะส่งผลที่ดีต่อสินทรัพย์ ที่เป็นทางเลือกแล้วกันนะครับนะอย่างทองคำหรือว่าทองคำดิจิตอลก็คือ Bitcoin นั่นเอง ซึ่งนักลงทุนก็มองว่า digital gold ก็เป็นหนึ่งทางเลือกสำหรับ เป็นหลุมหลบภัย ถ้ามีการเกิด recession จริงๆ หรือว่าถ้าเศรษฐกิจมันไม่ดีจริงๆ แต่เมื่อวานนี้ที่เราได้คุยกันไปในไลฟ์ก็คือเกิด recession เมื่อไหร่หลังจากนั้นคือ to the moon ถูกต้องไหมฮะ หากใครยังไม่ได้ดูไลฟ์ก็สามารถเข้าไปดูกันได้ รวมถึงอีกหนึ่งปัจจัยก็คือการลดดอกเบี้ยนะครับ ที่คาดว่าปีนี้อาจจะมีการลดถึง สาม ครั้ง สี่ ครั้งนะครับ ซึ่งการลดดอกเบี้ยดียังไงเดี๋ยวพาไปดูกันด้วยนะครับ แต่ตอนนี้นักลงทุนมองไปข้างหน้าแล้วแหละว่าโอเค คนกลัวถูกต้องไหมแบบนี้น่าจะเป็นปัจจัยที่ดีในการกดดันลุงเจอโรม พาวเวลหลังจากนี้ครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูมุมมองจากทาง founder ของ สิบ ที Holding กันบ้างนะครับ
twenty twenty-one,
คุณแดน ทาเพโรนะครับ
the interest rate was zero,
ก็มีมุมมองที่
okay?
โอ้โห bullish เต็มข้อนะ
Zero.
ครับ สำหรับ
And Bitcoin was sixty thousand
เจ้าใหญ่เจ้านี้ที่ มีมูลค่า
at the peak.
asset ที่ ดูแล อยู่เนี่ยเป็นพันๆล้านนะฮะ
So here we are today
ก็มองว่า Bitcoin แสนแปดเนี่ย
at ninety-five thousand. If you took short rates down back to zero, I think Bitcoin would be probably closer to three hundred thousand.
ง่ายๆเลยนะครับนะ หรือว่าอาจจะถึง สาม แสนดอลลาร์ ด้วยซ้ำนะครับ เหตุผลก็คือตอนนี้ Bitcoin เนี่ยอยู่ ที่เก้า
Now, I don't think they're going to a zero,
หมื่นประมาณ เก้า หมื่นเจ็ดพันเนาะ
just because.
ในขณะที่อัตราดอกเบี้ยเนี่ยสูงถึง สี่จุดห้า นะฮะซึ่งเขาบอกว่าตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยดอกเบี้ยมันอยู่แค่ศูนย์นะเพื่อนๆ ศูนย์จุดกว่าๆนะครับ Bitcoin อยู่ที่ หกหมื่น ตอนเนี้ย อัตราดอกเบี้ยสูงขนาดนี้ Bitcoin ยังยืนอยู่ เก้าหมื่น เขามองว่า Bitcoin มันแข็งแกร่งมากๆนะครับแล้วก็ถ้าเราดูนะครับ ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยยังไม่ได้ลงอะไรเท่าไหร่เลยนะ คือแบบลงมาจากค่าเฉลี่ยในช่วงหกเดือนเนี่ยแค่เพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะ แต่ Bitcoin ยังยืนอยู่ เก้าหมื่นห้าพัน ถึง เก้าหมื่นเจ็ดพัน ได้ในตอนนี้ถือว่าแข็งแกร่งมากๆทั้งในด้านของ ดี เอ็กซ์ วาย ที่ยังแข็งอยู่ทั้งในด้านของอัตราดอกเบี้ยที่สูงอยู่แต่ Bitcoin อยู่ขนาดนี้แล้วก็ปัจจัยในอนาคตที่มีโอกาสจะส่งผลต่อราคา Bitcoin หลังจากนี้นะฮะคือการชะลอตัวของเศรษฐกิจที่ตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้วเนาะในเรื่องของ Recession ที่คนกลัวแล้วก็ จี ดี พี เริ่มหดตัวนะฮะแล้วก็ การอ่อนค่าของเงินดอลลาร์ ซึ่งก็เป็นในทิศทางที่ดีนะฮะตอนนี้ดอลลาร์เริ่มอ่อนลงมานะฮะแล้วก็การลดลงของอัตราดอกเบี้ยที่ปีนี้หลายคนก็คาดการณ์ว่าน่าจะลดลงหลายครั้งเลยนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ชาร์ตอัตราดอกเบี้ยกับ Bitcoin สักเล็กน้อยนะครับ ให้ดูเฉยๆนะว่าตอนที่ดอกเบี้ยต่ำๆเนี่ย Bitcoin ก็มักจะเกิดสิ่งที่ดีนั่นแหละนะครับแต่มันไม่ได้หมายความว่า Bitcoin จะไม่ขึ้นถ้าดอกเบี้ยไม่ต่ำนะเพื่อนๆเราเห็นอยู่แล้วนะ Bitcoin เก้าหมื่นเจ็ดพัน ดอกเบี้ยยังสูงอยู่เลยนะครับแต่หากถ้าดอกเบี้ยมันต่ำลงไปได้อีกเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นปัจจัยหนุนที่ดีนั่นเองนะครับทีนี้เราย้อนกลับไปนิดนึงนะฮะในช่วงต่อปี สองพันยี่สิบ ตอนที่เกิดอีเวนต์โควิดตอนนั้นเนี่ยก็มีการปรับลดดอกเบี้ยอย่างรุนแรงจากทางลุงเจอโรมพาวเวลนะครับวันที่สามมีนาคมสองพันยี่สิบนะครับนะมีการลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะดอกเบี้ยเหลืออยู่แค่หนึ่งประมาณนั้น หนึ่งจุดหนึ่งสองห้า นะครับแล้วก็วันที่สิบห้านะฮะคือเดือนนั้นเนี่ยลดสองครั้งเลยนะฮะสามมีนาแล้วก็สิบห้ามีนาสองพันยี่สิบนะ วันที่สิบห้าเนี่ยลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับนะรอบเดียวตุ้มนะฮะ ก็ ทำให้ ถ้าเราดูอัตราดอกเบี้ยลงไปชันแบบนี้เลยฮะ แล้วพอดอกเบี้ยมันแฟลตปุ๊บ ก็คือเกิดความพัมนั่นเองนะครับนะซึ่งรอบนี้เราก็คงไม่ได้หวังว่าจะลงแบบ sharp ขนาดนี้นะเพราะว่าถ้าลงแบบนี้แสดงว่า คงมีอาการอะไรพังสักอย่างนะที่ทำให้เฟดลดเร็วขนาดนั้นนะฮะแต่ก็คิดว่าถ้าค่อยๆลดก็โอเคนะครับนะก็หวังว่าจะค่อยๆลดแล้วกันเพราะว่าถ้าลดเร็วเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะเพื่อนๆเพราะว่ามันอาจจะมีอีเวนต์แปลกๆจนทำให้เฟดต้องตัดสินใจลดเร็วขนาดนั้นนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยแต่ถ้าเกิด recession เนี่ยผมว่า ก็น่าจะเละแหละนะสำหรับหุ้นสหรัฐนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นปัจจัยที่บวกมากๆเวลาที่เกิด recession และตลาดมันกลับมาได้หลายคนก็น่าจะยิ้มได้กันเลยโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่กราฟ Bitcoin กันนะฮะตอนนี้อยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับถือว่าใช้ได้มากๆนะครับแล้วก็ time frame day ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะคือปล่อยไปได้เรื่อยๆนะสำหรับคนที่ซื้อในช่วงที่ราคาเนี่ย เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือศูนย์นะครับนะหรือว่าช่วงเขียวแดงนั่นแหละนะตอนที่มีสัญญาณเขียวก็ ก็ถ้าใครถือ spot ถือ day ผมว่าก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรก็ปล่อยมันไปนะมันจะไปเท่าไหร่ก็ช่างหัวมันนะครับนะมันอาจจะไปไกลกว่าที่เราคิดก็ได้นะครับนะบางทีเราอาจจะต้อง เอ่อปล่อยพวงมาลัยสักหน่อยนะครับนะหลายคนก็อาจจะไปพิจิตในเรื่องของ เอ่อ ดอยนะครับนะหรือว่าจุด peak นะซึ่งผมกระนำตรงไม่มีใครรู้นะครับแล้วก็หลายๆครั้ง Bitcoin ขึ้นในแบบที่เราไม่สามารถรับได้นะครับนะหรือว่าสมองเรารับไม่ไหวหรอกนะฮะอารมณ์แบบหลักร้อยไปเป็นหลักหมื่นยังไงก็รับไม่ไหวแน่ๆนะครับนะยังไงก็หา อะไรที่ เป็นสัญญาณที่บอกว่ามันจะลงในอนาคต ที่เราชอบแล้วกันนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราไม่รู้นะว่าจุดพีคอยู่ตรงไหนนะครับยังไงก็ทำตามระบบผมว่าก็เป็นอะไรที่ไม่เลวนะฮะสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะแต่ถ้าใครเป็นมือเก่ามือเก่าจะตีฟิบงฟิโบอะไรก็สุดแท้แล้วแต่เลยนะครับแล้วก็ถ้าเราเข้าไปดูที่สี่ชั่วโมงในตอนนี้ก็ถือว่าเริ่มมีสัญญาณ divergence แบบน่ากังวลเล็กน้อยนะเพื่อระวังกันด้วยนะครับนะใครที่อาจจะเล่นสั้นอะไรแบบนี้นะฮะก็มี divergence แหละนะสี่ชั่วโมงนะครับก็ควรจะมีได้แล้วแหละนะมันก็ก็มีโอกาสจะย่อหลังจากนี้นะครับยังไงก็ระวังสำหรับสายซิ่งทั้งหลายนะครับซึ่งผมก็รออยู่ว่าถ้าสี่ชั่วโมงลงเนี่ยจะทำให้ day ย่อลงมาสักทีนึงได้หรือเปล่า รออยู่เหมือนกันนะครับนะเมื่อไหร่ Sto จะย่อลงมาสักทีนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่หลายคนที่อาจจะตกรถนะฮะหรือว่าไม่ทันในช่วงช่วงนี้นะครับนะก็รอกันอยู่เดี๋ยวก็เดี๋ยวรอกันดูกันต่อไปแล้วกันยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันอยู่แล้วนะครับโอเคสำหรับวันนี้มีเป็นเท่านี้นะครับหากใครต้องการ support อย่าลืมกดปุ่มจอยในลิงก์ใต้คลิปนี้แล้วก็เข้าไปใน Discord กันได้นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันจนจบสำหรับวันนี้สวัสดีครับ